ดวงชะตาของท่านที่เกิดในราศีมังกร ประจำเดือนพฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ราศีมังกรเดือนนี้เป็นเดือนที่มีข่าวดีเรื่องงานเกิดขึ้นหลายอย่าง โดยเฉพาะการขยับขยายและความก้าวหน้า หากใครรอรุ้นเรื่องการโปรโมทเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง เดือนนี้จะมีข่าวดีเข้ามา แม้ว่าจะยังไม่ได้ปรับเปลี่ยนในเดือนนี้ทันที แต่ก็เชื่อว่าข่าวหรือกระแสที่เข้ามาจะส่งผลดีสำหรับราศีของคุณในอนาคตอย่างแน่นอน สำหรับคนที่ค้าขายหรือมีธุรกิจเป็นของตัวเองเดือนนี้ เป็นช่วงที่จังหวะดวงดาวส่งผลให้กิจการคึกคัก มีทั้งลูกค้าใหม่และลูกค้าประจำเข้ามา แต่ต้องฝากเตือนเรื่องบริวารหรือลูกน้อง เพราะอาจเกิดปัญหาได้เช่น ลาหยุดลาออก หรือมีเรื่องทุจริต แนะนำว่าเดือนนี้ควรดูแลและตรวจสอบงานทุกอย่างด้วยตัวเองอย่างใกล้ชิด สำหรับในเรื่องของการเงิน จังหวะดวงดาวที่โดดเด่นมากในเดือนนี้คือโชคลาภ ใครรอรุ้นเรื่องรายได้พิเศษหรือโชคลาภที่เข้ามาแบบฟลุกๆ ไม่คาดฝัน ช่วงนี้จะมีจังหวะและมีข่าวดีเข้ามา ส่วนใครกำลังรอคอยเงินบางอย่างอยู่เช่นเงินส่วนแบ่ง คอมมิชชั่น ผลตอบแทนจากการลงทุนในอดีต เดือนนี้ก็มีโอกาสได้เงินนั้นกลับคืนมา สำหรับดวงดาวความรักเริ่มเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดี ก่อนหน้านี้ราศีของคุณอาจเจอกับปัญหาระหองระแหง หรือมีเรื่องผิดใจ ในช่วงเดือนนี้ความสัมพันธ์จะค่อยๆปรับเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดี คู่ของคุณจะมีความเข้าใจและลงตัวกันมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังอาจมีเวลาเดินทาง ท่องเที่ยว เปลี่ยนบรรยากาศกันมากขึ้นด้วย ส่วนคนโสดแม้เดือนนี้ดวงดาวยังไม่ได้ส่งผลแรงมาก แต่ก็พอมีลุ้นข่าวดีเข้ามา เป็นเดือนที่คุณมีโอกาสได้เริ่มต้นเรียนรู้กัน หรืออาจทำความรู้จักกันในรูปแบบเพื่อนไปก่อน เรื่องสุขภาพและอุบัติเหตุ ราศีของคุณเป็นราศีที่ดวงยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดี แต่ต้องขอเตือนสักหน่อย เพราะช่วงนี้บุตรบริวารหรือคนในบ้านอาจเจ็บป่วยไม่สบาย ดังนั้นต้องดูแลกันให้มากยิ่งขึ้น